สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมจันในช่อง Pjan TV นะครับวันนี้ผมมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับของเมืองชลบุรีนะครับและนี่คืออำเภอศรีราชานะครับตอนนี้ผมก็อยู่ข้างถนนสุขุมวิทนะครับฝั่งนี้ก็มาจากชลบุรี นะครับ แต่ตรงไปฝั่งนี้ก็จะไป พัทยานะครับอันนี้ผมมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวแห่งอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะครับก็คือพญานาคชมเมืองสำนักสงฆ์เขาพระครูนะครับ ไหว้พระปิดทองหลวงพ่อทันใจ พระอุปคุตมณีนาคราชนะครับก็จะอยู่บนเขานะครับ สำหรับไฮไลท์จุดเด่นของวัดเขาพระครูนี้ก็จะเป็นลูกแก้วลูกใหญ่ด้านบนนะครับเดี๋ยวจะนำท่านผู้ชมขึ้นไป ดูด้วยกันนะครับอยู่ด้านบน ฝั่งนี้ก็มีธารน้ำตกนะครับ ด้านหน้าทางเข้าก็จะมีน้ำตกนะครับ ไอระเหยควัน ฟุ้งไปด้วยไอน้ำนะครับทางน้ำตกทางเข้าของวัดเขาพระครูนะครับอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้ผมมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะครับ สำหรับท่านใดที่มาเที่ยวพัทยาก็อย่าลืมแวะมานะครับ เดี๋ยวจะนำท่านผู้ชมไปดูลูกแก้วลูกใหญ่นะครับอยู่ด้านบนนะครับไฮไลท์จุดเด่นของวัดเขาพระครูทันใจนะครับโอเคครับไปดูด้านบนกันเลยนะครับ แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับท่านผู้ชม วัดเขาพระครูนะครับหลวงพ่อทันใจ อยู่บนเขานะครับมาจาก ชลบุรีก็ไม่ไกลนะครับหรือว่ามาจากพัทยาก็ประมาณสามสิบกิโลนะครับ มาทำบุญมา นั่งชิวๆบรรยากาศน้ำตกสวยๆนะครับ ครับเรามอง ลูกแก้วนะครับ จะเห็นเมืองตัวเมืองอำเภอศรีราชาทั้งหมดเลยนะครับ ลูกแก้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้จะปิดไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้า ผม Pjan TV นะครับ ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ